สวัสดี Day ทู ที่ไต้หวันนะคะทุกคนตอนนี้ประมาณ แปดโมงกว่านะ เราออกจากโรงแรมแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยยังเช้าอยู่นะคะ อากาศก็ดีมากเลย ก็เลยมาเดินเล่นสวนสาธารณะใกล้ๆที่พักนะคะ ที่นี่ชื่อว่า สองสองแปด Peace Park นะคะ ก็เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่เลยนะทุกคน แล้วก็ด้านในอ่ะร่มรื่นมากๆเลย แล้วก็ดูแล้วเนี่ยมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูป แล้วก็ให้เดินเล่นเยอะเลยนะ ถ้าช่วงเช้าไม่รู้จะไปไหนนะคะ แนะนำให้แวะมาเดินเล่นที่สวนดูค่ะ
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me.
โอ้ยช่วงเช้าแบบเนี้ยคือเห็นคนมาวิ่งเล่นเดินเล่นนะ
About tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again?
โอ้ยเห็นน้องนกด้วยที่นี่คือแบบมีนกมีกระรอกแบบตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทุกคน บรรยากาศดีมากร่มรื่นมากๆเลย แล้วก็มีพวกสัตว์อยู่เยอะเลยนะ นกกระรอกอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าแบบนี่คืออยู่แบบใจกลางเมืองเลยนะ แถวๆไทเปเมนเลยนะคะ
Hold you tight, call you mine, think about you every time.
แล้วก็ด้านในสวนนะคะ จะมีเหมือนแบบเก๋งจีนแบบเนี้ยทุกคน ถ่ายรูปสวยนะ เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ้าเข้ามาในสวนแล้วก็ห้ามพลาดนะคะ
I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just
Got no money, I got no ride. Think I got lost in your flawless eyes. And now I'm wasting all my time on guys like you.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เปิดวาร์ปมาอีกที่หนึ่งนะ ที่นี่ชื่อว่า Coffee Lumi นะคะ เป็นแบบร้านคาเฟ่ขนาดใหญ่เลยนะ ที่เปิดตั้งแต่ เก้าโมง คือไต้หวันอะคาเฟ่เขาจะไม่ได้เปิดเช้ามากนะคะ เขาจะเปิดสักประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงขึ้นไปอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็เป็นที่หนึ่งที่แบบเปิดเร็วนะคะ ออกจากสวนแล้วก็เดินต่อมาสักประมาณ ห้า นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ใกล้ๆ
So you thought that I'd learn by now, but it's a four-year-old kid still talking.
มาต่อกันที่วัดหลงซานนะคะ คนเยอะมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวเข้าไปไหว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากค่ะ นี่นะโฉมหน้าของคนที่กำลังศึกษาขั้นตอนการไหว้ขอคู่อย่างหนักหน่วง มีความหวัง เออ ไปดิ ไปไหนๆก็มาไหว้วัดหลงซานทั้งทีนะคะ เพื่อนก็ต้องการจะแบบประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็ต้องมาที่จุดนี้ พอเราไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินออกไปหาเครื่องรางนะ แล้วเดี๋ยวจะต้องมาทำการ activate ตรงนี้ ตรงกระถางธูปตรงนี้นะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เขาก็จะมี คิว อาร์ ให้สแกนดูแคตตาล็อกได้นะ เพราะว่าข้างหน้าคนจะเยอะนะคะ แล้วก็มีแผ่นสีชมพูเนี้ยจะเป็นความหมาย เราอยากได้เรื่องการเรียน มีเบอร์อะไรบ้างนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องจดใส่อันนี้แล้วค่อยไปยื่นให้เขา พอเราเลือกเครื่องรางเสร็จนะคะ เราก็มาเข้าคิวตรงนี้จ่ายตังค์นะ เขารับบัตรเครดิตด้วยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะเรียกเบอร์เรานะ แล้วเราก็ค่อยเข้าไปรับเครื่องราง นี่ได้เครื่องรางมาแล้วทุกคน อันนี้น่ารักไหม เป็นแบบเพื่อสัตว์เลี้ยงปลอดภัย ซื้อมาให้ลูกชิ้นเลย เดี๋ยวเราไป activate เครื่องรางกันต่อค่ะ มาเข้าสู่ process ของการ activate เครื่องรางค่ะ
Rudolph, my dear, the forecast ain't clear.
หนึ่งในกิจกรรมที่พวกเราชอบนะคะ ก็คือเข้ามาอัปเดตของในร้านสะดวกซื้อ อันนี้เป็น Family Mart จะลองกินหมดได้ไงเนี่ย มันเยอะมาก
So will you please light
ใน Family Mart จะมีแบบ Easy Card น่ารักน่ารักด้วย แบบเป็นลายๆอ่ะ โอ้โหอันนี้พกยังไงเนี่ย เป็นรูปคิตตี้อยู่ในชาม อ๋อ เออ ห้อยห้อยมีแบมบี้ด้วยนะ นี่แบมบี้ ถ้าใน Family Mart นะคะ มันก็จะมีของที่แบบเป็นของ Family เองนะ แล้วก็แพ็กเกจน่ารักมากเลย อย่างตัว F ข้างบนเนี้ยเป็นเหมือนผลไม้แห้งนะคะ ของเขาหมดเลย น่ากินสุดๆ
my way and lead this old man?
เดินมาจากวัดหลงซานนิดเดียวนะคะ ประมาณ ห้า นาทีนะ เราก็จะมาต่อกันที่ข้าวต้มหมูกรอบใกล้วัดหลงซานนะคะ เปิดแมปมาได้เลยเจอแน่ๆ คนไทยเพียบๆ เดี๋ยวเรารอเข้าไปสั่งกันนะ แถวที่เราต่อจะเป็นแถวที่กินด้านในนะคะ ส่วนแถวที่กลับบ้านก็จะอยู่ด้านหนึ่งค่ะ ร้านนี้จะแบบดังหมูกรอบกับข้าวต้มนะทุกคน แต่ว่าเขาก็จะมีพวกไส้พวกเครื่องในอะไรอย่างเงี้ย มีตรงนั้น เมนูก็จะประมาณนี้นะ มีพวกข้าวต้ม หมูกรอบนี่อย่างที่บอก มีพวกแบบไก่ต้มแล้วก็อะไรนะ ตับเติบต่างๆนี่นะคะ เรานั่งรถ ที อาร์ เอ มาถึงจีหลงแล้วนะ นั่งมาถึงแล้วจ้า เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกัน คือเมื่อกี้เห็นมาตลอดทางเลยว่าฝนตกนะคะ จีหลงของเราจะรอดไหม ไม่ใช่ลูกรักของพระอาทิตย์ก็แบบนี้ ออกมาจากสถานีก็อึ้งไปแล้วจ้า ฝนตกไม่ไหว ตอนนี้เรียก Uber แล้วนะคะ จากสถานีเดี๋ยวเราจะไปตรงแถวแถวท่าเรือที่มีแบบตึกสีๆกัน ไม่รู้ว่าจะเราจะเห็นอะไรอะเนี่ยแม่แบบนี้ผมแล้วนะคะที่เขาบอกว่าจีหลงนี่ฝนตกบ่อยนะคะ เราก็มาในวันที่ฝนตกจริงๆจ้า โอ้ยพระอาทิตย์ไม่รักฉันเลย เข้ามาที่ ตู่เหมินคาเฟ่นะคะ ก็สั่งน้ำไปสามแก้ว เพราะว่าด้านนอกฝนยังตกอยู่ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเผชิญฝนนะ เพราะว่าการที่จะถ่ายมาที่ตึกสีสีอะมันต้องไปฝั่งตรงข้ามทุกคนแล้วถ่ายกลับมานะคะ เดี๋ยวค่อยไปตรงนั้น ตอนนี้เห็นคนถ่ายรูปเต็มเลยท่ามกลางสายฝนดู เฮ้ย แต่ในน้ำมีปลาด้วยนะเนี่ย มีคนมาตกปลา มีปลาว่ายมา นี่นะ ข้ามมาฝั่งตรงข้ามแล้วนะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นจุดถ่ายรูปสุดฮิตเลยนะคะ ที่เขาต้องมาถ่ายกันแล้วก็ ถ่ายไปเห็นตึกสีสีฝั่งนั้นนะ เมื่อตะกี้เรานั่งกิน กาแฟอยู่ที่คาเฟ่ Two Man Cafe นะคะ สีดำๆตรงนั้นเนาะ เออ ข้ามมาแล้วสวยมากๆเลย มันน่ารักอะ่ะ ถ่ายรูปเรียบร้อยตรงท่าเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะคะ จะไปตรง Heping Island นะ ไม่รู้ว่าจะเก็บอะไรมาได้แค่ไหนนะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกแล้วก็ฟ้ามืดมากเลย แต่ว่า ยังโชคดีที่ยังไงตรงตึกนี้ก็ถ่ายออกมาสวยทุกคน แนะนำให้มาแล้วก็ขอให้ทุกคนเจอแดดนะ มาถึงแล้วนะคะ Heping Island Park อืมที่นี่ต้องซื้อตั๋วเข้าแล้วก็ฝนก็ยังตกอยู่เลย มาถึง Heping Island Park นะคะ ก็ต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะ ผู้ใหญ่ ร้อยยี่สิบ แล้วก็จ่ายด้วย Easy Card ได้ อันนี้คือตั๋วนะ ต้องไปสแกนเข้านะคะ วันฝนตกแต่ว่าเราสู้มากไป ตรงนี้มีทางเดินเข้าไปด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบ เขาเปิดช่วงไหนยังไงนะ แต่ว่าช่วงนี้ต้องปิดแหละ คลื่นแรงมาก โอ้โห ตอนนี้ คลื่นแรงแบบสุดๆไปเลย
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added color.
ตอนนี้คือ <laughs> ฝนสาดตลอดเลยนะ ถามว่ากล้องกันน้ำไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ากลับไปกล้องจะยัง <laughs> จะยังใช้งานได้อยู่ไหม เพราะว่าเปียกไปหมดเลยทุกคน นี่ Heping Island ในวันที่ทะเลคลั่งฝนตกตลอดเลย
Like the moon needs the sun, we don't care about the others.
นี่นะคะหินของที่ Heping Island เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ตรงที่มันจะเป็น layer นะทุกคนคือมันจะมีสีแบบสีเทาสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับขนมเค้กเออ layer ของชั้น
You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me.
เดินต่อมาจากตรงเก๋งจีนนะคะก็จะมีทางเดินไปประมาณสี่ร้อยเมตรเดี๋ยวเราจะไปถึงจุดชมวิวจุดต่อไปนะคะ ตรงนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดอ่ะมันน่าจะเป็นสระว่ายน้ำทุกคนไปดูซิ แต่บรรยากาศไม่น่าว่ายน้ำนะวันนี้
Stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world
ขนาดวันที่อากาศเป็นแบบนี้ยังมีคนมาว่ายน้ำอ่ะนี่ เนี่ยเห็นปะเขามาว่ายน้ำโอ้โหแล้วดูคลื่นข้างนอกดิ สุดยอดไปเลย
on fire.
เข้ามาด้านในนะมันมีที่ขายของที่ระลึกอะข้างในของน่ารักมากเลยยิ่งถ้าเกิดว่าใครชอบพวกแบบสัตว์ทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะมีของให้เลือกเพียบเลยค่ะ
You set my world on fire. I don't know.
หลังจากเปียกฝนมาทั้งวันนะคะ ตอนเย็นนะเรากลับมาเดินเล่นกันแถวที่พักค่ะ ก็มาเดินเล่นที่ซีเหมินติงนะ บังเอิญว่าเจอขบวนที่มีลักษณะเหมือนงิ้วทุกคนดูอลังการมากๆเลย แล้วก็เราตั้งใจว่าจะมากินบุฟเฟ่ต์หม่าล่าหม้อไฟนะคะ ที่ใครมาไต้หวันก็ต้องมากินเนาะ เพราะว่าเขาจัดเต็มจริงๆค่ะ ทั้งแบบเนื้อซีฟู้ดหมูเอยอะไรเอยนะ ไปจนถึงไอติมไฮเกนดาร์เบียร์เบอร์ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้อิ่มๆฟินๆกันไปค่ะ ลงมาจากร้านหม่าล่านะคะ ก็มาเจอกับกองทัพตู้คีบตุ๊กตาค่ะทุกคน เราก็เลยจะมาประลองฝีมือกันหน่อยว่าเราจะได้ไหมมาดูกัน
เอาแล้วเว้ย ไม่เดี๋ยวตัวไหน เกี่ยวลงมาหู
ไม่น่าได้นะ แต่กูอยากได้สีเหลืองอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูท่าแล้วคีบตุ๊กตาคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ สงสัยจะได้ยืนกันตรงนี้ไปอีกยาวๆเลยค่ะ สำหรับไต้หวัน อี พี ที่สองของเราก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไต้หวัน อี พี สุดท้าย อี พี ที่สามมาแน่เร็วๆนี้ค่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กำลังใจให้ NonNunNee ด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ